Hundreds of thousands of Chinese nationals are studying in the U S.
ชาวจีนหลายแสนคนกำลังศึกษา อยู่ในสหรัฐแต่ตอนนี้บางคนอาจต้องกลับบ้าน รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐมาโก รูบิโอกล่าวว่า สหรัฐจะเพิกถอนวีซ่าสำหรับนักศึกษาจีน โดยเฉพาะผู้ที่เชื่อมโยงกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนหรือ ซี ซี พี ไปรับชมรายละเอียดกันค่ะ รัฐมนตรีรูบิโอประกาศบน X ว่าการเพิกถอนวีซ่าจะเกี่ยวข้องกับนักศึกษาจีน รวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องกับ ซี ซี พี หรือผู้ที่กำลังศึกษาในสาขาที่สำคัญต่างๆ กระทรวงต่างประเทศกล่าวว่าจะทำงานร่วมกับกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิเพื่อเพิกถอนวีซ่าอย่างจริงจัง กระทรวงต่างประเทศระบุว่า ซี ซี พี เฝ้าติดตามนักศึกษาจีน โดยระดมพวกเขาผ่านสมาคมนักศึกษาและนักวิชาการจีนหรือ ซี เอส เอส เอ ซี เอส เอส เอ บางแห่งในสหรัฐ ยอมรับอย่างเปิดเผยว่าพวกเขาได้รับคำสั่ง การสนับสนุนหรือเงินทุนจากสถานกงสุลจีน เป็นที่ทราบกันดีว่านักศึกษากลุ่มนี้พยายามปิดกั้นกิจกรรมสิทธิมนุษยชน หรือการกล่าวสุนทรพจน์ที่จัดโดยกลุ่มผู้เห็นต่างชาวจีน เอฟ บี ไอ ได้เตือนบนเว็บไซต์ว่า ซี ซี พี ใช้นักศึกษาระดับปริญญาตรีและนักวิจัยระดับปริญญาเอกในสาขาต่างๆ เช่นวิศวกรรม วิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ เพื่อรวบรวมทรัพย์สินทางปัญญา โดย เอฟ บี ไอ กล่าวว่าจีนเป็นผู้นำการขโมยทรัพย์สินทางปัญญาของโลก เอฟ บี ไอ ประเมินว่าค่าใช้จ่ายประจำปีต่อเศรษฐกิจสหรัฐ จากการถูกขโมยทรัพย์สินทางปัญญา สินค้าปลอม และซอฟต์แวร์ละเมิดลิขสิทธิ์สูงถึง หกแสนล้านดอลลาร์ การประกาศของรูบิโอเกิดขึ้น สอง เดือน หลังจากที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรครีพับลิกันเสนอร่างญัตติหยุดยั้งวีซ่าแก่ ซี ซี พี ในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งห้ามพลเมืองจีนได้รับวีซ่านักเรียน เนื่องจากความกังวลด้านความมั่นคงของชาติ สสไรลี่มัวกล่าวว่ามีนักศึกษาจีนราว สามแสน คนเดินทางมายังสหรัฐอเมริกาทุกปี มัวกล่าวว่ากฎหมายข่าวกรองแห่งชาติปี สองพันสิบเจ็ด ของ ซี ซี พี กำหนดให้องค์กรและพลเมืองจีนทุกคนต้องสนับสนุน ช่วยเหลือ และให้ความร่วมมือกับหน่วยข่าวกรองของรัฐทั้งในและต่างประเทศ รัฐมนตรีต่างประเทศมาโก รูบิโอประกาศเมื่อวันพุธที่ผ่านมา โดยระบุว่าเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ที่เจ้าหน้าที่ต่างชาติจะประกาศ หรือข่มขู่ว่าจะออกกฎหมายจับผู้โพสต์บนสื่อสังคมออนไลน์บนแผ่นดินสหรัฐ เขายังกล่าวอีกว่าเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ที่เจ้าหน้าที่ต่างชาติ จะเรียกร้องให้แพลตฟอร์มเทคโนโลยีของสหรัฐปรับใช้นโยบายควบคุมเนื้อหาทั่วโลก หรือดำเนินกิจกรรมเซ็นเซอร์ในสหรัฐ เป็นเวลาหลายปีแล้วที่เจ้าหน้าที่ ซี ซี พี หลายคนได้ส่งลูกๆของพวกเขาไปเรียนที่มหาวิทยาลัยในอเมริกา เช่นลูกสาวของสีจิ้นผิงเรียนที่ฮาร์วาร์ดโดยใช้ชื่อปลอม มีเพียงไม่กี่คนคือผู้บริหารและศาสตราจารย์ ที่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเธอก่อนจบการศึกษาในปี สองพันสิบสี่ บุคคลที่มีชื่อเสียงอีกคนหนึ่งคือเหลียวเหอ เขาเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ ซี ซี พี และนักเศรษฐศาสตร์ เคยดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีของจีน นอกจากนี้เขายังเคยเรียนฮาร์วาร์ดก่อนที่จะเป็นผู้นำการเจรจาการค้ากับประธานาธิบดีทรัมป์ในช่วงที่ทรัมป์ดำรงตำแหน่งวาระแรก กระทรวงต่างประเทศของจีนโจมตีกฎวีซ่าสหรัฐฉบับใหม่เมื่อวันพฤหัสบดี และเปิดตัวการประท้วงอย่างเป็นทางการกับวอชิงตัน ในขณะเดียวกันความกังวลเกี่ยวกับนักศึกษาจีนที่เข้าไปศึกษาในสหรัฐเพิ่มมากขึ้น หลังจากมีคดีความหลายคดี เช่นในปี สองพันยี่สิบ อดีตนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยบอสตันที่ผ่านโครงการแลกเปลี่ยน ถูกตั้งข้อหาปกปิดข้อมูลทางทหารในประวัติใบสมัครวีซ่าของเธอ มีรายงานว่าเธอมีความเกี่ยวพันอย่างแน่นแฟ้นกับกองทัพจีน และถูกกล่าวหาว่าส่งเอกสารของสหรัฐไปยังจีน นอกจากนั้นยังได้รวบรวมข่าวกรองทางทหาร จากนั้นในปี สองพันยี่สิบสี่ นักศึกษาชาวจีน ห้า คนที่มหาวิทยาลัยมิชิแกนถูกตั้งข้อหา หลังจากให้ข้อมูลเท็จแก่ผู้สืบสวนเกี่ยวกับการเดินทางที่พวกเขาไปยังสถานที่ทางทหาร ในช่วงต่อมาในปีเดียวกัน ชาวจีนอีกคนถูกจับกุมในแคลิฟอร์เนีย เขาถูกกล่าวหาว่าส่งสินค้าทางทหารไปยังเกาหลีเหนือ และอยู่เกินวีซ่านักเรียน เหตุการณ์เหล่านี้ได้จุดชนวนให้เกิดความกังวลด้านความมั่นคงของชาติ ซึ่งนำไปสู่กฎระเบียบของรัฐบาลกลางที่เข้มงวดยิ่งขึ้นกับเหล่านักศึกษาจีนที่เรียนในสหรัฐ